แล้ว เออ คันนั้นน่ะมันจะไม่หลุดง่าย
บัวปะ
โอ้ จอดเทียบ โอ้โห
แม่ แม่บัว
โอ้โห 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 ภาษาอีหยัง ภาษาอะไรครับ เฮ็ดหยัง มีอะไรติดตูด <laughs> ปิดยังไง อ่ะ เอานี่ปิดเหรอ เอาอะไรปิดล่ะ เอาไปไหน ไปไหน ไปไหน ไปเอาอะไร ฮะ ไปเอาอะไร เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน แม่เจ็บ แม่เจ็บครับ แม่เจ็บ แม่เจ็บ จะไปไหน เดี๋ยว เอาอะไร ให้แม่ทำยังไง